อาจจะผิดแต่ไม่เคยสนใจ ที่ทุ่มเทหมดใจอย่างง่ายดาย ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไป มากมาย อย่างที่ไม่เคยทำให้ใคร ขอมือหน่อยได้ไหมครับ ทำอะไรเพื่อตัวเอง น้อยลง เพราะมัวแต่คอยพะวง เรื่องเธอ ทำอะไรใจก็ขอมีเธอ แค่เพียงเห็นหน้าเธอก็สุขใจ เหตุผลข้อเดียวที่สั่งให้หัวใจทำทุกอย่าง นั่นคือใจฉันมันรักเธอ เหตุผลใดๆก็ไม่มีความหมายเท่ารักเธอ และคิดว่าเท่านี้คงเกินพอ บอกไม่ถูกว่าทำไม รักเธอ พูดได้เพียงว่าเธอคือสุดหัวใจ ใครจะมองว่าฉันนั้น งมงาย บอกเลยว่าไม่เคยจะใส่ใจ มาผมไม่อายแล้วครับ สูงๆเลยมา ขอบคุณครับ พร้อมกันนะครับ เลยฮะ เหตุผลใดๆก็ไม่มีความหมายเท่ารักเธอ และคิดว่าเท่านี้คงเกินพอ บอกไม่ถูกว่าทำไม รักเธอ พูดได้เพียงว่าเธอคือสุดหัวใจ ใครจะมองว่าฉันนั้น งมงาย บอกเลยว่าไม่เคยจะใส่ใจ สิ่งต่างๆที่ฉันนั้นทำไป เหตุผลของหัวใจคือรักเธอ ขอบคุณครับ เหตุผลคือรักเธอ เหตุผลก็อยู่ในเนื้อเพลง ผมว่าเพลงนี้เพราะผมชอบเพลงนี้ครับ ฮะ ชอบเดี๋ยวให้ มาขอแม่ ไม่ใช่สิ
อะไร
อะไรอ่ะ
อาจจะผิดแต่ไม่เคยสนใจ
พี่เจผมได้พี่เจมา
พี่เจนหน้าอย่างนี้เหรอ ผมไม่อายแล้วครับยกเลยครับสูงๆเลยครับ
อายเปล่าอายเปล่า
ไม่เห็นอายเลย
นี่ไปอยู่วงเดียวกับพี่ทีได้นะฮะวงเอ๊ะวงแขนขาว แม็ก
โอ้อยู่กับเหรอแม็กวงแขนขาวเหรอ
เขา ตั้งชื่อวง
วงแขนขาวบ้า
อ่ะ
อะไรอ้าอะไรอยู่ดีก็จะอ้าอะไร
ผมก็อ้าเข้าเพลงอยู่ตลอด
อ๋อ อ่ะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่
อ่ะ
ทุกคนที่ทำ MV ก็เอาเพลงนี้ยัดใส่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นต้องร้องเพลงนี้ได้อยู่แล้วเพลงนี้ชื่อว่า
ครับ
Two Byte
Two แปลว่า
คู่
Bite แปลว่า
กับ
Two Bite
คู่กับ